แล้วกัน ร้อนมากหน้ามันมูน และมันก็ยังไม่มา นั่น มันมาแล้ว เยอะเกือบเกือบ สวัสดีค่ะ แอดมินช่อง Fishing Club คนหลังคันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอดมินก็ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องนะคะ แล้วก็ขออนุญาต เอฟ ซี เหยื่อตกปลา The Big Fish และก็ Fishing Club คนหลังคันทุกๆคนค่ะ เอฟ ซี ที่รักค่ะวันนี้นะคะ แอดมินก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ไม่ได้แบบว่าน้าป้อมไม่ได้ออกหมายนานมากแล้ว เนื่องจากน้าป้อมติดภารกิจเยอะมาก แกต้องตื่นตั้งแต่ตีสองนะคะ เพื่อไปตลาดแล้วก็นำสินค้ามาขาย จากนั้นตอนนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากที่ต้องรับผิดชอบก็คือเพื่อนนะคะ ให้ modify รถเพราะว่าแกเป็นช่างซ่อมรถด้วยค่ะ แกก็เลยไม่มีเวลาออกทริปเลยนะคะ แอดมินก็เลยคิดถึง เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ ก็เลยจะพามาดูหมาย นี่ก็เป็นหมายธรรมชาตินะคะ อยู่ที่บ้านร่มแก้วหมู่ที่เก้าค่ะ สวยมากแต่ก่อนจะสวยกว่านี้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะวันนี้มาเจอแอดมิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแอดสับกล้องให้ดูนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยที่นี่จะสวยกว่านี้มากเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า ช่วงนี้น้ำมันแห้งค่ะ แล้วก็เขาก็ไม่ให้แบบว่า เพื่อนบ้านหรือว่าคนอื่นที่ไม่ ไม่ใช่ เอ่อประชากรของหมู่บ้านร่มแก้วหมู่ที่เก้านะคะ มาตกปลาได้นะเห็นปลาออกยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลย แต่แอดมินก็ขออนุญาตแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมาคนเดียวดูฟังเสียงนกสิคะ โอ้ย เอฟ ซี ที่รักน่ากลัวมาก ปลามันก็แบบ เออน่าน่าออกมา เล่นน้ำโชว์ นี่ออกมาเล่นน้ำโชว์มา ปลามันออกมาว่ายน้ำเล่น โชว์แบบ เห็นแล้วหมั่นไส้อ่ะ ดีนะแอดมินเอากระเป๋าโดเรมอนมาด้วย แต่ไม่ได้เอาเบ็ดมา แอนว่าเดี๋ยวเราไปหาคันเบ็ดแบบธรรมชาติใช้กันดีกว่า เดี๋ยวเราลองมาแอบตกปลากันดูค่ะ เพราะว่า มันออกมาแบบ อือหือ ยั่วเรามากเลย กิเลสเห็นแล้วแบบว่าอยากทำอ่ะ เอออยากตกปลาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองไปหาคันเบ็ดธรรมชาติดูนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นกอไผ่นะคะที่แบบว่ามันออกเรียงรายกันอยู่แถวนี้แอดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะถ้าเราขอเขาสักอันหนึ่งเนี้ย เออเอามาแบบทำเป็นชิงหลิวไม้ไผ่เงี้ย น่าจะได้อยู่เนาะเดี๋ยวเรามาลองกัน <laughs> เพราะว่า ปลามันออกยั่วยวนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปตกเล่นๆกัน ด้วยคันชิงหลิวธรรมชาตินี่แหละค่ะ นี่นะคะที่เอาแบบกระเป๋าโดเรมอนมาด้วย เพราะกระเป๋าใบนี้นี่จะเก็บทุกอย่าง วันนี้มาเดินป่าค่ะแอดมินก็เลยคิดว่า น่าจะเตรียมความพร้อมมาด้วย แต่ดันไม่มีชิงหลิวอีก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วคันชิงหลิวของแอดมิน สวยงามมาก โอเค เราได้คันชิงหลิวแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไป ลองตกปลากันต่อค่ะ เมื่อกี้มันแบบยั่วมากเลย โชคดีมากค่ะวันนี้นะคะแอดมินตั้งใจที่จะแบบมาดูหมายสวยๆแต่ว่าบังเอิญ ปลามันยั่ว พี่มันยั่วหนู หนูก็เลย ไม่ได้เอาแบบ เบ็ดมา แต่ว่าไปตัดต้นไผ่มาค่ะ แล้วก็โชคดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พก The Big Fish มาด้วย ใช้แล้วเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย <laughs> มี The Big Fish นะคะติดตัวไว้ไปไหนหมดปัญหาเรื่องยืมปลามาโชว์เมียค่ะ คือมีติดตัวไว้แล้วไม่ผิดหวังอะ่ะเอออยากรู้ต้องลองนะคะแต่เชื่อแอดมินนะต้องลองเอง วันนี้นี่บอกตรงๆนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแบบ มาตกปลาคือปกติแล้ว สายธรรมชาติเนี่ยปลาเขาแบบเคยชินกิน กินเหยื่อบนผิวน้ำเห็นไหมคะมันออกมาจุ๊บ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 แถวผิวน้ำเงี้ยมันไม่เคยกินใต้น้ำฉะนั้นก่อนที่จะมาตกปลาเราก็ควรที่จะแบบใช้เหยื่อหนึ่งถุง The Big Fish นี่นะคะถุงละยี่สิบบาทหนึ่งถุงนะคะผสมลำแล้วก็ผสมน้ำปั้นโยน อ่อยเหยื่อไว้ก่อนหนึ่งคืนอีกวันหนึ่งเราก็มาตกมันก็จะกินเหยื่อเรา แบบไม่ต้องรออะไรมากมายแต่วันนี้เนี่ย เออไหนๆแอดก็ได้ออกมาแล้วแล้วก็ มันยั่วหนู หนูก็เลยจะลองดูนะพี่เออมันยั่วหนู มันใช้ง่ายมาก คือผสมน้ำใช้ได้เลย แต่ปัญหาก็คือ น้ำมันอยู่โน่น มันอยู่ลึกมาก ไกลมาก ดูซิว่าเราพกอะไรมาด้วย ทุ่น อันนี้เป็นทุ่นดอกอ้อนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นตำนานเลยก็ได้ เพราะว่าช่างเขาไม่ทำแล้ว สวยมาก อ่า พกไปไหนก็พกตลอดเลยค่ะ เพราะว่าชอบนะคะ แล้วก็รักในความเป็นไทย ดูสีสิ ส่วนทุ่นดอกนี้ น้ำไผ่ตะเพียนทองเอาให้ค่ะ เป็นขนเม่นนะคะ พกตลอดเหมือนกันค่ะ ประเทศไทยคือหนูทำปมไม่ใหญ่มาก มันเข้าสายรัดไม่ได้เนี่ย คือหนูทำปมมาใหญ่มาก เดี๋ยวหนูต้องไปเหลาปมให้มันเล็กลง โอเค เราก็ทำชิงหลิวของเราให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำเร็จค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาตกปลากัน วิถีไทย มัน ตอนนี้นะคะแอดก็จะ เราต้องเข้าใจนะคะว่าตอนนี้นะคะ เราไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ช่วย ฉะนั้นเราต้องแบบ ดูแลตัวเอง น้ำดื่มของแอดนี่แหละค่ะ เราก็ใช้น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ก็ผสมกับเหยื่อลงไปเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าเหยื่อให้เข้ากัน ต้องกราบขออภัยนะนะ เอ่อ ทุกคนด้วย ที่วันนี้อุปกรณ์ไม่ครบเลย แล้วก็ <laughs> ตลกมาก <laughs> ยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้ เด็กมันยั่ว โอ้ยประเทศไทยร้อนมากร้อนไหม หลังจากที่ เรารอมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้แดดร้อนมาก น่าจะอยู่ที่สามสิบสี่องศาสามสิบห้าองศาได้ละค่ะ หรือว่าพุ่งไปสามสิบแปดองศาแล้วก็ไม่รู้ หิวข้าวหาเสบียง หาอะไรกินก่อนแล้วกัน ร้อนมากหน้ามันมน และมันก็ยังไม่มานั่นมันมาแล้ว เดี๋ยวเกือบเกือบ แต้มแรกนะคะกระชิงหลิวไม้ไผ่ค่ะ ก็คือ เส้นเล็กนิดเดียวเอง สามนิ้วได้ปะเนี่ยดู แค่สามนิ้วเองค่ะ ปล่อยเขาไปเนาะเพราะน้องเขายังตัวเล็กอยู่ เดี๋ยวเราไปปล่อยน้องเขาก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อนเราจะดูว่าวันนี้เราได้กี่แต้ม ปลานิลนะคะถ้าเขามาเขาก็จะมากันเป็นฝูงค่ะ เมื่อกี้เราได้หนึ่งแต้มแล้วนะคะตอนนี้เราโอ้ โอ้ ได้อีกตัวแล้วครับ เขามากันเป็นฝูงครับ แต่ร้อนมากเลยครับวันนี้ อุ้ย เคลื่อนก็ยาก แม่ ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะไม่เล็กนะเมื่อกี้สามนิ้วตัวนี้ น่าจะสี่นิ้วอ่ะ สี่นิ้วน่าจะถึงแล้วเนี่ย ไซส์กำลังพอดีเลยน่ารักมาก เขามากันเป็นฝูงค่ะพี่ปานินนะคะถ้าเขาได้มาแล้วเขาก็มากันเป็นฝูง แต่ถ้าเขาจะไม่มาแล้วเขาก็จะออกกันหมดเลยค่ะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ แต้มที่สามแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทั้งร้อนและทั้งเหนื่อยมากเลยค่ะ เรามาดูนะคะ แอดมินได้กี่แต้ม แอดมินได้สามแต้มค่ะ เป็นปลา นิล ไซส์เล็กนะคะสามนิ้วสี่นิ้วค่ะ นี่ ตามกฎแล้วนะคะ เขาไม่ให้เอาปลา ออกไป เราก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติใช่ไหมคะ วันนี้เราได้สามแต้มค่ะ แอดมินมาทำคลิปแบบสนุกสนุกเฉยๆนะคะ ก็เลย ต้องปล่อยน้องปลาไปค่ะ เพราะน้องเขาตัวเล็กมาก แล้วก็กฎของหมู่บ้านคือห้าม บุคคลภายนอกเข้ามาตกนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปปล่อย น้องปลากันเลยดีกว่าค่ะ เอาวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะ เรามาสนุกด้วยกันเฉยๆกับการตกปลานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ทั้งร้อนทั้งหิวและทั้งเหนื่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่โหดมากสำหรับแอดมินนะคะ ยังไงถ้านะนะไหนอยากให้แอดมินทำคลิปอีกก็คอมเมนต์ได้ค่ะ แต่ถ้า คลิปวันนี้นะคะ ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนานาทุกคนไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ถือว่ามือใหม่หัดตกนะคะ วันนี้มือลั่นค่ะ มาดูหมายแต่ดัน แต่ดัน <laughs> มาตกปลาจนได้ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณและขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อนมาก อย่าลืมกดติดตามแอดมินด้วยนะคะ